ไหนบอกว่ามีลุงไม่มีเราวันนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
ท่านประธานครับอยู่ดีก็ด่าตัวเองฮะเอา
ท่านท่านท่าน เดี๋ยวท่าน
จะร้องกี้กี้สักสองสามครั้งได้ไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับ
อืม
ไม่เป็นไรครับกี้กี้แปลว่าอะไร เอ้ยท่านวิโรจน์ลองลองแปลที่แปลว่าอะไรคือคือคำว่า
คือผมอยากจะฟังครับว่าสสที่เคยได้ใบเหลืองเนี่ยแล้วเลือกตั้งใหม่แล้วแพ้เขาจะพูด
ผมว่าท่านประธานต้องเตือนแล้วท่านประธานมนอเตือนสี่ห้าครั้ง ท่านวิโรจน์ ขออนุญาตเอ่ยนาม ไหนบอกว่ามีลุงไม่มีเราวันนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอจึงได้ขนองปาก
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียดสีหกสิบเก้าเต็มๆเลยครับผมทนฟังตั้งนาน
ไม่เป็นไรครับ ครับ
ตบัดสัตว์หรือเปล่า ไหนประกาศบอกว่ามีลุงไม่มีเราวันนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เอาละครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับพอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมวินิจฉัยเชิญครับเชิญนั่งลงเลยครับ ครับ
ท่านประธานครับอยู่ดีก็ด่าตัวเองฮะเอา
ท่านท่านท่าน เดี๋ยวท่าน
จะร้องกี้กี้สักสองสามครั้งได้ไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับ
อืม
คือ ท่านประท้วงข้อหกสิบเก้านะครับ คำว่าทุจริตเนี่ยมันมีในยตินะครับมีมีในยติทีนี้ก็ ท่านวิโรจน์นะครับยังไงก็ลดการเสียดสีนิดหน่อยนะครับเพราะท่านก็ พูด พูดแบบว่าวนๆเยอะแล้วนะครับวนเยอะแล้วชาวบ้านก็จะงงนะครับ เชิญต่อครับ
ท่านประธานครับคำเดียวครับผมไม่ถือสาหาความหรอกครับคำว่ากี้กี้นะ ผมคงจะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับคนที่กำลังจะถูก
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับกี้กี้แปลว่าอะไร เอ้ยท่านวิโรจน์ลองลองแปลที่แปลว่าอะไรคือคือคำว่านี้บางทีมันก็เป็น เป็นคำที่มันไม่ไม่ควรใช้ในสภาแปลแปลว่าอะไรครับ
มันเรื่องมันคือมันเรื่องปกติครับไม่ได้คำหยาบคายอะไรครับนะครับเดี๋ยวเล่าแล้วมันยาวครับนะท่าน
แปลว่าอะไร ครับถ้าถ้าถ้าไม่มีความหมายก็ไม่ไม่ควรจะมาใช้นะฮะ เอาต่อเลยครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
แม่เมื่อกี้ท่านประธานน่าจะให้เขาพูดต่อสักหน่อยนะผมอยากรู้ว่าเขาพูดอะไร
ไม่เป็นไรครับ
อนุญาตไหมฮะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
อนุญาตไหมฮะผมผมผม
เพราะที่กำลัง
ไม่เป็นไรครับท่านท่านต่อเลยครับ คือยิ่ง เดี๋ยวกินเวลาเพื่อนนะครับเพราะว่าประท้วงกันไปมานี่มันก็เวลาหมดเชิญครับเชิญต่อเลยครับ
ครับ คือผมอยากจะฟังครับว่าสสที่เคยได้ใบเหลืองเนี่ยแล้วเลือกตั้งใหม่แล้วแพ้เขาจะพูด
ท่านท่านเอาต่อเลยครับท่าน อภิปรายต่อเลยครับ นะครับเชิญครับ